ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับพี่แอนนะครับ มาทำไมนะครับ ถามเขาดีกว่ามาทำไมครับ
มาทำไมถึงได้ก็ไม่ต้องมา
ทำอะไร มาทำอะไร มาทำทำไม มา
มาเด็ดใบ พวงครามค่ะ เพราะว่ามันบ่ออกดอกสักเตื้อเลย
ติด
ตั้งแต่ออกคราวที่แล้ว2 ครั้งเอง ก็เลยบ่ออก
แล้ว
แล้วมีผู้รู้แนะนำบอกว่าคือลิดใบออกหมดเลย แล้วก็ตัดยอด
อ๋อ
นี่ พวงครามนี่เป็นพวงครามที่บ่ชอบน้ำนะคะ แต่พี่โจ๊กรดน้ำทุกวันเลย
ครับ แล้วตัดไปแล้วมันจะออกดอก
ก็รอดูกันค่ะ ถ้าบอดีก็ สี
<laughs> ลองดู
เดี๋ยวเราก็มาลองดูกัน
ในตัดยังไงตัดได้อ่ะ
ก็ ลิดเอาใบมันออกเนี่ยค่ะ เนี่ยเอาใบตรงเนี้ยเอาออกหมดเลยนะมันเพิ่งมีใบเลยนะ แล้วมันเป็นยอดนี่ก็เอายอดออก
อ๋อ อ๋อ
เราก็ต้องลองดูเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นพันธุ์ดูใบแต่มีแต่ใบเราไม่อยากดูใบแล้วเราก็เลยเอาใบออก
ครับ อ่า อ๋อ
นี่
เอ๊ะพี่ถามเปิ้ลกอดก่อนซื้อมานี่ถามว่าพวงใบหรือว่าพวงทองเนี่ยหรือว่าพวงเงินพวงม่วงอย่างเงี้ย
ตอนซื้อมามันติดดอกมาตัวนะ
อ๋อ
ปรากฏว่าพันดอก
โดนเขาต้มหรือเปล่าเขาเอากาวติดช่อดอกหรือเปล่า
เต็มใจให้หรอก
เออ เอออันนี้ซื้อที่ไหนเนี่ยจำได้นะ
น้อง
อ๋อซื้อร้านป้าดวนอ๋อซื้อร้านป้าดวน
คุณนาย
อืมอันนี้มันย้อนแสงมาพี่แอนตัดตรงนี้เราตัดตรงนี้ตัดตรงนี้
เจอตรงไหน
ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้เอาตัดไหนก็ตัดไหนก็
เป็นอย่างนี้
อ๋ออันนี้ไปดูช่อง YouTube มากะ
ไม่เห็น
เปิ้นว่าไดก็
ก็บอกให้ลิดใบออกหมดเลย
อ๋อเอาออกหมดเลยแล้วมันจะนี้ มันจะดอก
ไม่
ของคน
แต่เมื่อไม่ได้บอกนะเมื่อใดจะบอก
แต่เหตุของคนอื่นทั่วบ้านทั่วเมือง
เปิ้นดอก
เปิ้นดอกแต่ของเฮาดอกแค่ครั้งเดียวโอ
แม่นสองครั้งสองครั้ง
้
แล้วก็เป็นดอก ฤดูที่เปิ้นออกกันหมดแล้ว แล้วมาเปิ้นก็มาออกอย่า
มันเป็นพวงคามนอกฤดูไง
แม่นก็มู
เจียงเจียงใหม่นี่ขึ้นชื่อเรื่องของการทำอย่างที่เป็นนอกฤดูลำไยนอกฤดูอะโวคาโดนอกฤดู
อ่ะฮะ อันนี้ก็นอกฤดู
ลิ้นจี่นอกฤดูนะครับ พวงคามก็อาจจะเป็นพวงคามนอกฤดู
อาจจะเป็นฤดูหิมะตก
โอ้
มันมาตกก็เลยบออก
เดี๋ยวต้องหลอกมันโดยการเอาอันน้ำแข็งจากอัน ตู้เย็นน่ะมาเคาะแล้วก็ใส่ไป
น่าสนน่าสน
บางคนงงว่าในน้ำแข็งในตู้เย็นมีน้ำแข็งเป็นตู้เย็นรุ่นเก่าครับ <laughs> บ้านใครมีตู้เย็นรุ่นเก่าบอกด้วยนะครับ จะไปเอาน้ำแข็ง อีกนานไหมก็จะเสร็จ
ก่อนนี่ก็อีกนานกะค่ะ กว่าใบจะหมด
คือจะเอาจนหมดไปเลย
แม่น
เหมือนกับหมาพุดเดิ้ลที่ไปตัดขนทิ้งโอ้โห
แม่น กระเรียนไปเลย
จากหมาพุดเดิ้ลตัดขนทิ้งในสภาพคือหมาเมืองชัดๆนะครับ
แม่นค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่แอนอันก็ตัดแล้วก็ bye bye ก่อน bye bye เพื่อนๆกัน
บ๊ายบายค่ะ ขออนุญาตตัดก่อนนะคะเห็นจนคอปวดในวันนี้จะขอเบิกสตางค์ค่านวด
ครับ ครับ ครับกึดพอนะครับตัดตั้งแต่เช้านะครับ มีแต่แยะนะครับเนี่ยอ๋อครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับผมเพื่อนๆเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องของดอกต้นพวงครามออกลองใช้วิธีนี้ดูนะครับเราอาจจะพาน้องไปสู่ดาวพวงครามเหมือนกันนะครับ
เอามาลุ้นไปตัวกัน
นะครับผม จะไปดาวพวงครามก็บอกกันก่อนนะ
เพราะว่าองุ่นก็ไปดาวองุ่นแล้ว
<laughs> หวานเจี๊ยบ
ลอง
อันนี้คือดูสภาพหน้าพี่แอนตอนที่อันเม้มปากเม้มคอนะครับ แล้วให้กันรับตาแล้วครับ โอ้พี่แอน FC ว่าหัวพี่แอนนี่เน่งมากเลย
หัวก็ยังไม่ล้านก็ยังไม่โล้นก็ยังไม่เหน่ง
จะติดลิขสิทธิ์กับเยอะ <laughs> คีตาที่ลิขสิทธิ์แรงมาก